เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ถ้าแหกหานถ้าแหกหานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับรายการทำร้านนะครับซึ่งวันนี้นะเราก็ได้มาทำการทำแคมป์ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการทำเขาเรียกว่าธีมอะไรนะคะมิ้น
ธีมลูกเสือค่ะ
เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะสามารถแต่งเป็นลูกเสือยุวกาชาดหรือนาดีนะคะหรือถ้าเกิดว่าไม่สามารถเลือกได้นะคะ ก็สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นผ้าพันคอ เสื้อ กางเกง ด้วยนะคะ แล้วนี้นะคะเราก็ทำการกางเต็นท์หรือภาษาไทยแปลว่ากางเต็นท์นั่นเองนะคะ ทุกคนก็นี่ด้วยนะ เป็นเต็นท์ที่กายนะคะ ได้ทำการกางตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลา2:46นะคะ หลังจากนี้ก็จะทำการ
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดหรือภาษาไทยที่แปลว่า
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดนั่นเองนะคะ เปลี่ยนชุดเป็นการเล่นน้ำนะทางนี้ เป็นน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นการเต็นท์ของน้องกายนั่นเองเนาะ ทุกคนคะนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของพวกเรานะคะ มีทั้งหมด 65 เต็นท์ที่เป็นเต็นท์ที่ 1 เต็นท์ที่ 2 เต็นท์ที่ 3 และเต็นท์ที่ 4 แล้วก็เต็นท์ที่ 5 อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งเต็นท์นี้นะคะจะมีลักษณะพิเศษคือเป็นเต็นท์2ชั้นเนาะข้างในจะมีเตียง 2 ชั้นด้วย เพราะว่าใหญ่มากอ่ะเต็นท์นี้มีขี้นกด้วยค่ะ เต็นท์นี้ฉันกางเองกับมือเลยนะคะ
มือใคร
มือมึงอ่ะ ได้ค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์นะข้างในเต็นท์นะคะโอ้ยแล้วก็คือมีไฟเวอร์มาก เวอร์มาก อันนี้เป็นภายในเต็นท์นะคะเต็นท์นี้สามารถนอนได้5คนนะ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่มาจากไหนคะคุณพี่มาจากไหนกัน มาจากปทุมธานีนะ คุณพี่มาจากปทุมธานีเป็นเพื่อนบ้านของเราในคืนนี้ นี่ก็จะมีควายแบบ อันนี้สามารถเล่นเซิร์ฟได้ด้วย Oh my gosh อุ้ยชายหนุ่ม มีชายหนุ่มด้วยทุกคนเล่นน้ำอันนี้เป็นลำธารนะที่เราจะสามารถเฮ้ยเราเนี่ยมีดาราด้วยนะนี่ เพอร์ดี นี้เป็นหัวหน้าหมูทานตะวันหรือภาษาไทยที่แปลว่าหมูทานตะวันนั่นเองนะคะ นี่เป็นเต็นท์ด้านบนนะคะ เป็นผู้สูงส่ง สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เล่นน้ำด้วยเล่นน้ำตอนนี้ก็เป็นสุด feel แบบอะไรแบบ local ชาวบ้านชาวบ้านเนาะ อยู่ในน้ำทอร์กทริปเมดนะคะทริปเมด แดง ก็ตอนนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้น้ำเราก็จะเป็นการรอเลยนะ ตอนเย็นเราจะมีทริป feel แบบเป็นชายบูก็คือเป็นภาษาไทยที่ว่าชาบูนั่นเองนะคะ
โอ้กูรู้ละใคร
มึงคีบเราเมื่อกี้เลยตอนนั้นต่อตา
ขอแบบยากเอาไว้ อันนี้อ่อนแอซะเหลือเกิน
เฮ้ย มีความหวัง
ไอ้เหี้ยหลังจากรอมาเนิ่นนาน
ลำละ
ลาดก่อนลาดก่อน
เยอะปะ
ไม่รู้อ่ะ ได้แล้ว เอาไปไกลๆระวังเด้อ
ยังไง อุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการกินปิ้งย่างเสร็จแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราทำการปิ้งหมู นี่ หวานเวอร์ หน้าที่ของดิฉันนะเมื่อกี้ที่ฉันจุดไฟไปด้วยค่ะ ดิฉันจุดไฟแล้วตอนนี้ฉันก็กำลังจะทำการตัดหมูนะคะ ตอนนี้ และนี่นะคะ เราจะทำการปิ้งมาร์ชเมลโล่ มาร์ชเมลโล่ มาร์ชเมลโล่จัดแจงสักหนึ่ง
มันมืดอะมึง
เราทำอะไรกันคะมินตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ melt marshmallow ค่ะ
Melt marshmallow
หรือที่เราเรียกกันว่า s'more นั่นเองค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
S'more
คืออะไรอ่ะ
มันคือการเอา marshmallow ไปย่างบนไฟเสร็จแล้วก็เราประกบช็อกโกแลตแล้วก็
เรียกว่าอะไรนะ s'more อะไรนะ
S'more
S'more หรือ verb toปิ้ง marshmallow เหรอ โอเค This is verb toปิ้ง marshmallow นะ
S'more ค่ะ
น่ากลัวไอ้เหี้ย
กูถือกล้องเนี้ยตะเกียบอยู่ข้างหน้ากูอะไรบังไว้เหี้ย
จะเก็บใคร
ตะเกียบกูเนี่ย
มึงเหมือนเพื่อนกูเลยอ่ะ เพื่อนกูตอนมปลายใช่ปะ
เก็บ
ไม่กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดขนตามึงนึกว่าคนเดินตาม เหี้ยมาก มึงเหี้ยจริง มึงแล้วแบบ มึงมีคนเดินตามกู มึงมีคนเดินตามกูเปล่าจ้าอีดอกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวติดขนตา
ข้าวเหนียวติดขนตา เมื่อคืนมึงหายมึงไปซุกอีผิงอ่ะกูนึกว่ามึงหาย
ใช่เหรอ
โอ้กูตกใจมากเลย
หายไปไหนอะ
คุณหนาว
ไม่คือกลัว
เต็นท์อยู่แค่นั้น
นอนใช่ไหมแล้วกูหันหน้าอุ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไรมาโดน อุ้ย feeling ดีจังอ่ะ ดีกว่าของกูเยอะเลยอ่ะเราได้ที่บวชอันใหม่แล้วนะคะเป็นของคุณภูนะคะ
จะทำทันหน่อยหน้ากล้องอ่ะ
คุณภูซื้อมาทั้งหมด 2,000 บาท ของดิฉันซื้อมาทั้งหมด200 บาท
ใช่ค่ะ
อุ้ย
อะไรไหน
ละเอียดเหมือนเคี้ยวเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
ต่อปากสั่นเมื่อกี้เห็น
ไม่กูปากสั่นกูหนาวไอ้เหี้ย
ตอนนี้จะมี2 stations นะคะ station เป็น station กาแฟนะคะลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้อีดอก station ที่2จะเป็น station อาหารนะคะ เป็น breakfast นะคะ มีให้เลือกด้วยทุกคนที่มาค่ายนี้ก็จะสามารถบอกมินได้เลยว่าอยากทานไข่อะไรก็จะมีเป็นออมเล็ตเป็น scramble เป็นไข่เจียวทั้งสุกและไม่สุกนะคะ แล้วก็มี egg benedict มินก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
อย่างไรหรอปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ตอนนี้มินก็คือแม่ครัว
ครัวค่ะครัวค่ะ
หรืออะไรที่เรียกว่าแม่ครัวนั่นเองนะคะทุกคน
ไม่ครัวครัวอะไรอีดอกไอ้
ที่ดำๆมันนี้ไม่ใช่ไหมนะคะ เป็นคาราเมล ใช่
คาราเมลไรซ์
เราจะทำเบอร์เกอร์ caramelize นะคะ เราจะรีดน้ำมันนะคะ ออกมาจากเนื้อ เฮ้ยเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
เออใจเย็น
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ทำอะไร
แค่นี้แหละ อะไรวะ นี่ถ้าเนยมันอยู่ตรงนี้มันจะไฟฟูอย่างนี้ด้วยนะ
อีสัตว์โน
มึงต้อง
นี้เราจะไล่แก๊สออกจากตัวกาแฟก่อน โอ้โห หนังเตอะเลยเฮียไป
ไล่ยังไงอ่ะ
ไปชิวไป
เฮ้ยเหี้ยเส้นกูขาด อันนี้เขาเรียกว่าบุงกาแฟก็คือจะไล่แก๊สที่อยู่ในกาแฟออกไปก่อน 30 วิแรก
โอ้ ถ้าเป็นดิฉันทำนะคะดิฉันก็คือเทลงไปเลยค่ะ วันนี้เรามีกาแฟทั้งหมด3ตัว ตัวแรกนะคะเป็น
อืม
กัวเตมาลา
Pain Guatemala นะคะ อันนี้1อัน แล้วก็ที่ทำอยู่
เอธิโอเปีย
เป็นเอธิโอเปียแล้วของภูของอะไรอ่ะ
เอธิโอเปียเป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ไอศครีม
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันจะให้ feeling แบบฟุดๆหน่อย คุณดมโรคจิตมากเลยพี่กาย แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ
แค่นี้เนาะ
อันนั้นอ่ะ
อ๋อของกู
ใส่ไป
แต่พี่ขอดม
มีกลิ่นดีจัง กลิ่นไม่ฟุ้นเลยอ่ะอันนี้ฟุ้นหรอ
ฟุดครับ ไม่หนาวเพราะมันไม่มีลม
ทุกคนคะกับการที่เราจะไปช่วยคนคนหนึ่งนะคะแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรไปทำอย่างอื่นเถอะ แปลว่าอะไรเอ่ย
ไหน
อย่าเสือก นั่นคือคำตอบ
วันนี้ให้พี่ทีดื่มก่อนเลยเพราะว่าพี่ทีอาวุโส
งั้นไปล้างให้พี่หน่อยได้ไหม
นี่ไงล้างมาแล้ว อุ้ยมีหมดเลยเนี่ย
เขาหมายความว่าอย่าเสือก
อ๋ออีกแล้วอีกแล้ว ไม่หยุดเลยค่ะ
กับผู้ชายคนนี้
พี่ทีมีแก้วพี่ทีไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ดูเลยอ่ะ แบบเนี้ย มันจะไม่ร้อนพี่ แล้วมันจะได้รสชาติด้วย
แกล้งพิธีกันเหรอ
ไม่ได้แกล้ง ไม่ใช่พี่ทีอุ้ยพี่
ปกติ
ทานให้ดูนะพี่ที
มันเป็นการเอาอากาศเข้าไปด้วยทำให้ไม่ร้อน
ไหนทานยังไงทานยังไง
เอ้า
ทุกคนนะคะการทานกาแฟที่ถูกต้องเราต้องสูดอากาศเข้าไปด้วยนะคะ
โดนกับดักเหรอ นี่
เยอะไปเชี่ยอากาศเยอะไปแล้ว
ทำไมกูได้กลิ่นเบอร์เกอร์วะ
ควันเบอร์เกอร์อีก
ควันเบอร์เกอร์มันเข้าปากหมดเลยอ่ะมึง
นี่เหมือนพวกนั้น
ร้านนี้นะคะเป็นพัฟนะคะที่ทำเองด้วย อันนี้ทำเองด้วย หมายถึงน้องสาวทำดิฉันไม่ได้ทำเอง เฮ้ยไม่กินอีกแล้วนะ
เดี๋ยวมี
ทำไมคนที่ค่ายนี้ใจร้ายกับกูจังอ่ะ
แข็งปะ
แห้งมากเลยอ่ะปอ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับตอนนี้หลังจากที่ไปทำกาแฟมาแล้วก็หายไปเลยนะคะที่บอกว่าจะไม่ปิดตอนที่มินพูดว่าจะไม่ปิดคลิปผิดกูพูดที่จะไม่ปิดคลิปแต่มินบอกว่าปิดไปแล้วก็ข้ามมาตอนนี้เลยที่จะปิดจริงๆเพราะว่าก่อนนี้ไม่ได้อัดอะไรเลยนะคะดังนั้นไปแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย แป๊บอีสัตว์